สิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาคนนอกที่ได้ย่างกรายเข้าไปในห้องทดลองก็คือ ผู้ทดลองยังคงมีชีวิตอยู่ทุกราย แต่สภาพที่เห็นนั้นเรียกได้ว่าช่างห่างไกล จากการที่จะพูดว่าคนเหล่านี้นั้นยังมีชีวิตอยู่ ผู้เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียวเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาทันที พุ่งเข้ามาแย่งปืนจากเจ้าหน้าที่พร้อมกับยิงเข้าไปที่หน้าของนักวิจัยก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Develian History EP ที่ 6 กันแล้ว ถ้าเกิดว่าผมจะถามเพื่อนๆว่าคนเราสามารถอดหลับอดนอนได้กี่วัน และหลายคนอาจจะมีคำตอบไม่เหมือนกัน 3 วัน 5 วัน หรือเป็นสัปดาห์ หรือถ้าเพื่อนๆไป search ใน Google ก็อาจจะได้คำตอบประมาณ 3 วัน แต่ถ้าจะเอาสถิติการอดหลับอดนอนที่มากที่สุดก็คงจะประมาณ 11 วันละมั้งครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในประวัติศาสตร์เคยมีการทดลองให้คนอดหลับอดนอนนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แถมคนที่เข้ามาเป็นหนูทดลองแต่ละคนต่างคนก็ต่างเต็มใจจะร่วมเข้าการทดลอง ซึ่งบอกได้เลยว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นน่ากลัวมากๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชม ก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากบันทึกการทดลองการอดนอนของรัสเซีย ซึ่งยังคงเป็นที่สงสัยกันอยู่ว่านี่เป็นการทดลองโหดที่เกิดขึ้นจริง หรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นมากันแน่ ย้อนกลับไปในช่วงปลายปี 1940 รัสเซียได้ทำการทดลองที่เรียกว่า Sleep Experiment หรือการทดลองอดนอนขึ้นมา ซึ่งทางกองทัพได้จับมือกับกลุ่มนักวิจัยต่างๆ ที่กระหายใคร่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์หากว่าไม่ได้นอนเลย ซึ่งการไม่นอนในที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่คืน2คืนติดต่อกัน แต่เป็นการอดนอนให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหยื่อผู้เข้าร่วมการทดลองในครั้งนี้มีทั้งหมด 5 รายด้วยกัน ทั้งหมดเป็นนักโทษการเมืองจากช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ทุกคนล้วนยินดีและเต็มใจที่จะมาเป็นหนูทดลอง ด้วยเชื่อคำชักชวนที่ว่าหากอดนอนได้ครบ 30 วันแล้ว พวกเขาจะได้รับอิสรภาพ คนเหล่านี้ถูกนำตัวไปไว้ในห้องทดลองที่ปิดมิดชิด มีอาหารการกินทิ้งไว้จำนวนที่มากพอที่จะอยู่กินได้ทั้งเดือน มีหนังสือกองโต มีห้องน้ำ มีสวนที่นั่งพักเล็กๆ ที่ไร้ซึ่งเตียงนอน ห้องนี้ยังมีไมโครโฟนและรูตรงผนังที่สามารถมองทะลุได้จากด้านเดียว ซึ่งเพื่อเป็นจุดสอดส่องความเป็นอยู่ภายใน นอกจากนี้ยังมีตัวตรวจวัดการใช้ออกซิเจนภายในห้อง และท่อปล่อยแก๊สที่มีฤทธิ์กระตุ้นให้คนที่หายใจเอามันเข้าไปมีอาการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ใน 5 วันแรกของการทดลองทุกอย่างยังคงราบรื่นดี ต่างคนยังคงพูดคุยกันเหมือนคนปกติ แต่ช่วงวันหลังๆ พวกเขาก็เริ่มพูดคุยกันในเรื่องความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นในอดีต จนกระทั่งถึงวันที่ 6 ของการทดลองเป็นต้นไป ทั้งหมดก็เริ่มออกอาการแปลกๆ เช่นหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัด ต่างคนเลิกพูดคุยกัน แล้วหันมาพูดงึมงำคนเดียวใส่ไมโครโฟน นักวิจัยคิดว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นผลข้างเคียงมาจากแก๊สที่ผสมเข้าไปในอากาศ ในวันที่ 9 ของการทดลอง 1 ใน 5 ผู้ทดลองจู่ๆก็กรีดร้องออกมา เขาเดินเหมือนหนูติดจันสลับกับการกรีดร้องอย่างสุดปอดนานกว่า 3 ชั่วโมง สุดท้ายแม้จะอ้าปากออกมา แต่ก็ไร้เสียงใดๆเล็ดลอดออกมา คาดว่าอาจจะคอแตกเส้นเสียงขาดไปแล้วทว่าสิ่งที่แปลกก็คืออีก 4 คนที่เหลือกลับไม่มีทีท่าแยแสกับสิ่งที่เพื่อนร่วมห้องของตนเป็นเลยแม้แต่น้อย พวกเขายังหันหลังใส่แก่กัน แล้วเอาแต่ทำเสียงเงืมงำใส่ไมโครโฟน แล้วจู่ๆผู้ทดลองอีกรายก็กรีดร้องขึ้นมาส่วนอีก2คนก็หันไปฉีกหน้าสมุดออกจากหนังสืออย่างเอาเป็นเอาตายนำหน้ากระดาษนั้นละเลงกับอุจจาระของตนแล้วไปปะบนรูกระจกถ้ำมองในห้องจนหมดจนเมื่อปิดช่องแอบดูได้สนิทแล้วเสียงกรีดร้องก็เงียบลงเช่นเดียวกับเสียงงึมงำใส่ไมโครโฟนก็หายไปด้วยเช่นกัน ในวันที่ 12 ของการทดลองไร้ซึ่งเสียงกรีดร้องหรือเสียงงึมงำใดๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานักวิจัยคอยเช็คไมค์ทุกๆชั่วโมงเพื่อให้แน่ใจว่ามันยังไม่เสียไม่น่าจะเป็นไปได้ที่มันไม่ได้ยินเสียงอะไรดังมาจากข้างในห้องเลยทั้งๆที่คนในห้องน่าจะยังมีชีวิตอยู่เพราะปริมาณออกซิเจนที่อยู่ในห้องยังมีการลดลงไปเรื่อยๆแถมมันยังพร่องลงในปริมาณที่มากเท่าๆกับคนที่กำลังออกกำลังกายใช้หายใจเข้าไปเลยด้วยซ้ำ ในวันที่ 14 ของการทดลองในที่สุดเหล่านักวิจัยก็ตัดสินใจจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วความกังวลว่าพวกที่อยู่ข้างในอาจจะตายหรือกลายเป็นพวกสมองพิการนอนแน่นิ่งหายใจทิ้งไปเฉยๆมีมากขึ้นพวกเขาได้ส่งเสียงประกาศผ่านไมค์เข้าไปด้านในว่าเราจะเปิดห้องเพื่อตรวจเช็คไมโครโฟนถอยห่างออกจากประตูแล้วหมอบลงซะไม่งั้นเรายิงแน่ถ้าเชื่อฟังเราจะปล่อยพวกคุณหนึ่งคนให้เป็นอิสระทว่าปฏิกิริยาตอบกลับกลับเป็นเสียงนิ่งๆเสียงหนึ่งตอบกลับมาว่าเราไม่ต้องการอิสระอีกแล้วด้วยความงงกับสิ่งที่ได้ยินเหล่านักวิจัยหารือกันว่าจะดำเนินการอย่างไรดีสุดท้ายก็ยังไม่ได้เปิดห้องทดลองดูในวันนี้แต่รอต่อไปจนถึงวันรุ่งขึ้น ในวันที่ 15 ของการทดลองในที่สุดนักวิจัยก็ตัดสินใจเปิดห้องทดลองออกมาหลังการทดลองอดนอนล่วงเลยไปแล้วกว่าครึ่งเดือนเต็มๆตัวปล่อยแก๊สกระตุ้นถูกปิดประตูถูกเปิดอ้าออกมาพร้อมๆกับอากาศภายนอกที่ไหลเวียนเข้าไปทันใดนั้นเสียงจากไมโครโฟนกลับดังขึ้นมาใหม่ทันทีเป็นเสียงผู้ทดลอง3คนร้องขออ้อนวอนอย่างเสียสติขอให้เปิดแก๊สกระตุ้นเดี๋ยวนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ทหารเดินเข้าไปในห้องเสียงกรีดร้องโหยหวนดังชัดเจนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาสิ่งที่ประจักษ์แก่สายตาคนนอกที่ได้ย่างกรายเข้าไปในห้องทดลองก็คือผู้ทดลองยังคงมีชีวิตอยู่ทุกรายแต่สภาพที่เห็นนั้นเรียกได้ว่าช่างห่างไกลจากการที่จะพูดว่าคนเหล่านี้นั้นยังมีชีวิตอยู่กองอาหารแทบจะไม่ลดลงเลยจากวันที่ 5 ของการทดลองสภาพร่างกายของผู้ทดลองแต่ละรายดูไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปทั้งผิวหนังและเนื้อขาดแหว่งวิ่นไปทั่วร่างกายหน้าท้องฉีกขาดเครื่องในถูกล้วงออกมากองกับพื้นสภาพเหมือนเพิ่งหลุดออกมาจากตัวใหม่ๆลำไส้อย่างขยักขย่อนทำงานย่อยสิ่งที่อยู่ข้างใน ซึ่งพบภายหลังว่าเป็นเนื้อของเจ้าตัวเองเหลือเพียงแค่ปอดหัวใจและกระบังลมที่อยู่ในช่องอกบางส่วนก็ไปกองตันอยู่ที่ทางระบายน้ำจนน้ำผสมเลือดข้นคลักขังเป็นแอ่งแผลฉกรรจ์เหล่านี้ดูคล้ายจะเกิดขึ้นจากน้ำมือของเจ้าตัวเองดูจากเนื้อหุ้มกระดูกที่ปลายนิ้วที่แหว่งหายไปจนกระดูกโผล่แสดงถึงการใช้มือขุดล้วงชำแหละตัวเองเจ้าหน้าที่ทหารพยายามเข้าประชิดตัวเพื่อนำออกมาจากห้องแต่แล้วจู่ๆร่างที่ไม่ต่างจากศพก็เกิดคลุ้มคลั่งอาละวาดยกใหญ่ร้องขอแก๊สกระตุ้นกลับมาและจู่โจมทหารที่เข้ามาจับซึ่งทหารที่เข้ามาจับเสียชีวิตไป2รายจากการโดนทำร้ายด้วยมือเปล่าหลังจากที่ถูกนำตัวออกมาจากห้องได้อย่างทุลักทุเลทั้ง5ยังคงร้องโหยหวนขอกลับไปดมแก๊สกระตุ้นเหมือนเดิมส่วนแพทย์ก็ได้พยายามผ่าตัดรักษาบาดแผลที่สาหัสสากรรจนำเครื่องในใส่กลับเข้าไปในร่างทว่าสิ่งที่ได้พบเห็นก็คือร่างกายแต่ละคนต้านยาสลบได้อย่างน่าประหลาดจนต้องอัดยาในปริมาณที่สูงกว่าคนทั่วไปหลายเท่าซึ่งก็เพียงพอที่จะทำให้สงบลงบ้างแต่ถึงอย่างนั้นก็มีรายหนึ่งที่อาละวาดบนเตียงผ่าตัดจนทำร้ายหมอบาดเจ็บถึงขั้นกระดูกหักในที่สุด2ใน5ของเหยื่อผู้ทดลองเสียชีวิตจากพิษบาดแผลของตัวเองส่วนรายที่3ดิ้นรนอ้อนวอนที่จะไม่ถูกทำให้สลบระหว่างผ่าตัดยินดีให้หมอลงมีดลงเข็มได้สดๆไม่ต้องอาศัยยาบรรเทาความเจ็บปวดใดๆแต่ระหว่างนี้ผู้ทดลองรายนี้กลับอาละวาดหนักทั้งที่ถูกมัดอยู่บนเตียงจนทำให้ตัวเองกระดูกหักไป9ซี่และเสียชีวิตในที่สุดรายที่4ซึ่งเป็นคนที่กรีดร้องโหยหวนในห้องขังแพทย์พบว่าเส้นเสียงถูกทำลายอย่างสาหัสจึงไม่สามารถส่งเสียงใดๆได้อีกทั้งยังแสดงอาการไม่พอใจหลังจากที่การผ่าตัดเสร็จสิ้นลงส่งสัญญาณบอกให้หมอว่าผ่าตัดต่อไปเรื่อยๆส่วนรายสุดท้ายที่ได้รับการผ่าตัดสดก็ไม่วายอ้อนวอนขอแก๊สกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อถูกถามว่าทำไมจึงอยากได้มันนักคำตอบเดียวที่ได้รับก็คือเขาต้องการตื่นอยู่ตลอดเวลา การทดลองที่เลยเถิดไกลมาจนถึงจุดนี้สร้างความหดหู่ให้แก่นักวิจัยทุกคนทุกคนเห็นพ้องว่าควรหยุดการทดลองนี้ลงได้แล้วทว่าความกระหายใคร่รู้อย่างไร้ขีดจำกัดของกองทัพรัสเซียออกคำสั่งให้เดินหน้าการทดลองต่อไปต้องส่งตัวผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่2คนกลับเข้าไปในห้องทดลองอีกครั้งท่ามกลางความยินดีของผู้รอดชีวิตทั้งคู่ที่จะได้กลับไปดมแก๊สกระตุ้นเหมือนเดิม ในระหว่างการเตรียมตัวนำส่งห้องทดลองอีกรอบก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นเมื่อผู้รอดตายรายหนึ่งไปไม่ทันดมแก๊สกระตุ้นซึ่งเกิดอาการหลับและเสียชีวิตไปในสภาพนั้นทั้งที่เมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ยังดูตื่นตัวอยู่ดีแท้ๆการจากไปของเพื่อนร่วมชะตากรรมทำให้ผู้ทดลองเหลือเพียงหนึ่งเดียวทว่าเมื่อเพื่อนจากไปผู้เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียวเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาทันทีพุ่งเข้ามาแย่งปืนจากเจ้าหน้าที่พร้อมกับยิงเข้าไปที่หน้าของนักวิจัยตายไป2คนก่อนจะออกคำสั่งเปิดแก๊สกระตุ้นและนำเขาเข้าไปในห้องทดลองเดี๋ยวนี้ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดถึงขั้นขีดสุดสิ่งที่นักวิจัยเผชิญอยู่ตรงหน้านั้นเหมือนจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป มันไม่เหมือนกับคนที่พวกตนได้จับใส่เข้าไปในห้องทดลองเมื่อครึ่งเดือนก่อน จนนักวิจัยคนหนึ่งต้องเอ่ยปากถามประมาณว่าแกมันเป็นตัวอะไรกันแน่ เราต้องรู้ให้ได้ และคำตอบที่ได้รับกลับมาประมาณว่าทำไมเจ้าลืมกันไวจัง เราก็คือพวกเจ้านั่นแหละ เราคือความคลั่งที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน ดิ้นรนที่จะเป็นอิสระอยู่ท่ามกลางสัญชาตญาณดิบที่ลึกที่สุด เราก็คือสิ่งที่พวกเจ้าหลีกหลบหนีไปบนเตียงในทุกค่ำคืน เราคือสิ่งที่พวกเจ้าสะกดให้นิ่งและกดเราไว้ยามที่เจ้าหลับไหลที่ซึ่งเราไม่อาจเข้าถึงได้ เมื่อได้ฟังจนจบ นักวิจัยที่เอ่ยปากถามก็เดินถอยหลังไปนิดนึง ก่อนที่จะตัดสินใจเหนี่ยวไกยิงออกไป กระสุนพุ่งเจาะเข้าไปที่หัวใจของผู้รอดรายสุดท้ายอย่างแม่นยำ ร่างนั้นพยายามหายใจด้วยแรงเฮือกสุดท้าย แล้วหลุดประโยคสุดท้ายออกมาว่ากำลังจะเป็นอิสระและก็แน่นิ่งไปในที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าการทดลองเหล่านี้นั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ และสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ